นี่คือ Ark Mobile และผมก็จะเล่นโหมดยาก ผมไม่เคยเล่นมันมาก่อน ตอนนี้กำลังโหลด ว้าว หน้าโหลดมันสวยมาก โอ้ นี่มันหน้าแต่งตัวละคร ผมจะปรับให้มันเกรียนๆเลย ผมไม่รู้อะไรเป็นอะไร โอ้ ดูหน้าอันหล่อเหลานั่นสิ ลำตัวที่มีกล้ามใหญ่ โอ้ ดูสิ มันงดงามที่สุดเลยล่ะ แขนรีบๆเล็กๆ ขาแม่ง ทุเรศว่ะ เข้าเกมมาเนี่ย แล้วก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ตรงที่หิมะ มีอะไรไม่รู้ติดแขนเรา เฮ้ย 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 นั่นมันฉลามนี่นา หือ โอ้ เหลืออีกตั้งหลายก้อนอะ ต้องวิ่งไกลๆแล้ว กลัวฉลามมันงับมากเลยอะใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เอ้ย อะไรอะน่ะ ถึงฝั่งแล้วเว้ย มันบอกให้เราหาที่อุ่นๆอ่ะ ผมก็พยายามจะเดินไปแต่ดูดิ ดูดิ ตัวบ้าตัวบออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ เนี่ย เราก็เก็บ snowy fern โอ้ ได้เบอร์รี่มาเต็มเลย ได้เวลาเดินทางต่อละ ต้องไปที่อุ่นๆให้ได้ แล้ว quest ข้างบนสุดอะมันบอกให้เราทำอะไรวะน่ะ
เก็บก้อนหิน เฮ้ย ไอ้นั่นมันชาละวัน เฮ้ยชาละวัน เฮ้ย เราเหนื่อยอะเจอชาละวันอีกแล้ว เอาล่ะทำภารกิจต่อดีกว่า หาก้อนหิน หาก้อนหิน ไหนว่าก้อนหิน ไม่เห็นจะมีเลย ไม่เห็นมีเลยเอ้ย นี่ เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ อะไรอะ อะไรอะ เก็บไม่ได้อ่ะ เออเก็บไม่ได้ อ่ะ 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 อ่ะตายเลย หาหิน หาหินเจอก็เก็บหินไม่ได้ เก็บที่ไหนต่อวะเนี่ย เออ อุ้ย ชาละวัน ชาละวัน เฮ้ย นั่นอะ ผมเจอหินแล้ว ดูดิว่าหินจะเก็บได้หรือเปล่า มันเก็บได้ว่ะ เอาเออ นี่เก็บได้ เออ ได้แล้วมันบอกว่า เอาอะไรเนี่ย collect some wood ต่อยต้นไม้ โอ้ โอ้ great โอ้ ได้ไม้สักอันยังเนี่ย ได้แต่แทช ได้แต่ฟาง โอ้ เหนื่อย พัก เหนื่อยก็พัก หยุดรักก็พอ อุ้ย ฮะ ตีจนต้นไม้พังก็ยังไม่ได้ไม้ ไปต่อยอีกต้นดีกว่า This is Minecraft เฮ้ย ได้ไม้แล้ว เฮ้ย มันบอกให้ craft a stone pick อันนี้นี่ เออ นี่ไง อุ้ย เห็นนั่นเป้าอะ อะไรในกระเป๋าเราอะ เขาเขียนบอกให้ใช้ stone pick แล้วก็ใช้ stone pick กดอย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ย เราแม่ง so power อะ เราแบบมีอาวุธแล้ว so power this is the power of the human หนูทำอะไรวะ double tap and hold อ๋อ ตีค้าง ภารกิจต่อไปของเราคือการกิน มันบอกข้างบนว่าเราหิว เล่นไปเล่นมาตัดต้นไม้เล่นไม่รู้จะทำอะไร อ่ะ level up อัพได้ดีวะ อัพเลือดไหม ไม่ อัพอะไรดี อัพอะไรดี น้ำหนัก โอเค เราจะขนของได้เยอะขึ้น เขาบอกว่า switch to pick โอ้ the pick switch to that อ๋อ to first กินเบอร์รี่ เออ ภารกิจมันขึ้นมารัวๆเลยอะ แล้วก็บอกว่า drink some water drink some water มันต้องไปไง กระโดดลงน้ำ โอ้ Amazing มหัศจรรย์ แค่กระโดดลงน้ำก็กินน้ำได้วะ เฮ้ย ชีวิตจริงน่าจะมีงี้ได้บ้างวะเนี่ย ผมก็เล่นไปเล่นมาจนผมสามารถคราฟกองไฟได้ หาที่วางกองไฟ พอมีกองไฟเนี่ยเราก็ต้องมีเนื้อย่าง เราจะไปหาเนื้อย่างมาจากไหนล่ะ <laughs> คิดว่าจะมาจาก นั่นไง เจ้าตัวนะ <laughs> มื้อค่ำวันนี้ <laughs> จ้วงเข้าไป <laughs> ดูเลือดมันดิ ตีแทบไม่เข้าเลย ดูมันตีเราทีดิ เกือบตาย โอ้ มันมี มันพ่นอะไรใส่เราหรือพ่นพิษ <laughs> โอ้ย จะตาย กระดูกหักด้วย จะตาย โอ้โห God บุดดา please เหนื่อย ตาย อ่ะ เกมหลุดเลย <laughs> พอ เลิกเล่น ให้หนู ตรงนี้มีของเล่นนะ